บัดนี้ละเบิ่งไปเบิ่งมามันสิไปยากบ่
ไปยากไปเนาะ
อ่ะ
มันบ่ได้แม่นปลากรุงเทพปานนั้น
บ่ได้แออัดปานนั้นบ่ อยู่สบายสบายบ่
เด้โล่งบ่ปานเจ้าของ
อืม
รู้สึกโล่งมันบ่
ก็น่าจะเดินทางเข้าไปตัดหญ้าได้ง่าย
อืมมาตัด
เมื่อเมื่อวานนี่เอาเกี้ยวไปไปกับไปฆ่าอยู่หันกะยุดเลย
บ่ มันมาเด้ออันนี้แล้วก็แล้วเลยติ
เออ ก็เลยหยุด สัมพอละแม่มันจังฆ่าอยู่ต้นนี่บ่
อืม มาแล้วก็ถือโหมาเด้ออันนี้แล้วก็แล้วแหละ
อืม อืม อืมบัดนี้ก็บ่ฆ่าแลก็ไปได้เลย
อืม
อืม มาฮอดนี่ก็ย่างมานี่ก็ได้อยู่ซิกแซกมานี่
เออแบบที่แรกนี่แหละ
เออ
แบบตั้งฝานี่แหละ
อืม
สูสีอยู่อันนี้ก็ได้
อืม จากมุมนั่นไปหาหัวก็สิได้อยู่ละว่าห้าสิบเซนเนาะ
เออได้ฮอดหกสิบพุ่นละ
อืม อันนี้ก็คือกันมองนี่
อืมหกสิบ
อืม
ที่วางนี่เนาะ
อืม นี่ว่าก็ว่ากฎหมายเทศบาลไม่ให้เกินไม่ให้น้อยกว่าห้าสิบเซนเห็นวะ
กฎหมายห้าสิบเจ็ดแม่นบ่ล่ะ
เออ ตัวตัวบ้านนะ
อืมแต่นี่ดิ
เออ อืม
คันตั้งตรงก็อยู่พี่ละหกสิบพอดีเลย
เออหาเลยคันเขาตั้งกำแพงตรงมาติ
อ่า อะไร
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม
พอดีมีแนวหลอกงานหลอกสร้างอยู่
ถือเกี่ยวไปได้รอบบัดนี้
อืม
เมื่อวานนี่ไปฮอดหันแลเกี่ยวกะถอยถอยเลย <laughs> พอสิได้ความไปอันซิดซิดทั้งเขาแหละวะติ
อืมสิไปความไปหายางจากยางของเขาแหละโอ้ย
มันไปบ่ได้เด้ของเจ้าของบ่
เจ้าของมีบ่แพ้แต่ว่าไปอัดทางเจ้าของอย่าไปเที่ยวนะเพิ่นนะบ่า
อืม อืม
เขาบ่ถูกต้องเลย
อืม พอดีเศษเหล็กนี่ก็เฮ็ดมาได้สบายบ่นี่
เอ้ยขาเก้าอี้ขาโซฟา ไปแล้วต่อเอาก็ได้
มานั่งชิวๆ โอ้ยิงไก่ซักผ้าบ่ยิงไก่ อืม
บ้านนกดาวหลังละล้าน นกดาว
แสดงว่ายิงสกรูแล้วบ่หันหน้าต่างจังแก้เสือกนะ
ประตูเอ็นหน้าต่างนั่นแล้วล่ะอะไรล่ะ
ยิงสกรูแล้ว
เรียบร้อย
<laughs> เออ
อืม
เออ
ได้ได้มาตรฐานแล้ว
อ่าอ่า แน่นเปี้ยบ่ฟิตจนว่าเกือบเข้าบ่ได้
เออ
<laughs> เออรุ่นบ่เผื่อจักเม็ด <laughs> ไม่เผื่อเลย ดีมีสร้างสรรค์ซอยยัดบ่ สั่นบ่เข้าแน่นอน
พลิกโพดที
อืม
พลิกเกินไป ตอนนั้น ตอนนั้น
บัดนี้บันเก็ตเพิ่นสิวัดอันเครื่องหนึ่งของเสานั้นกับเสานี้บ่บัดนี้
อ่าก็
<laughs> น่าจะบ่
ก็ มีความจำเป็นปานนั้นอยู่บ่หรือ หรือสีวัดซ้ำนั่นออกมาซ้ำนั่น
อืม
อ่านะ
เออ พี่
ฝนจะมาอีกแล้ว
ห่วยอย่าให้มันมาไหม
บ่มาดอกไม้อันปูเพิ่นอัน บ่แม่นปูเพิ่นอันนั้นไว้อยู่บ่เนี่ย
นะ
บะไว้อยู่บ่
<laughs>
แดดก็บ่มาฝนก็บ่มาเด้อเพิ่นก็สิว่าเลยนะ
เออ
บุญเพิ่นคักเนาะ
อืม อยู่วัดป่าบ่
ค่ะ
อืม
ก็ทำธุระ กันอยู่ สรุปแล้วเอาแบบไหนเอาแบบ ซื้อกันกับตัวนี้เท่านี้บ่ฟังเท่านี้บ่ แบบไหนดี
เออ
หือเออแบบไหนเออแบบไหน
เออ ซื้อรังกับตัวนั้นก็ได้ แต่ว่ามันสิมีหน้าต่างอีกทางหนึ่งทางอื่นได้ขึ้นนะคุณบานทึบ
เฮ้
ทางทางนั้น
สีหน้าต่างอยู่บ่
เออบานทึบใส่จะว่าใส่ห้องนี้
ของนี่เห็นบ่
เออ
อ่า
ห้องนี้สิมีสองอันเพิ่นถึงบานเกล็ดถึงหน้าต่างตัวนั้น
หรือสีเดือกใสๆ
อืม ตอนนั้นความคิดนั้นว่าบานบานทึบนั้นว่าสิเอาใส่เครื่องกลางช่องนั้น
อ๋อ
ให้มันได้ทั้งสองห้องว่า <laughs> ห้องละบานว่าถ้าเปิดออก <laughs> ว่าถ้าเปิดออกกันนะเออบานกลางเราบ่ต้องเปิดความคิดเฮานะ บ่แต่ละว่า เอาห้องใดห้องหนึ่งเพราะว่า บานทึบนะ กงหมักมี่นะ
อืม